สบายดีเด้อ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดทุกคนเด้อเนาะ มื้อนี้มาพบมาพ้อกับสาวสีเนาะ บรรยากาศยามมื้อแลงนี่ นั่งหั่นมันเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ อัน ยังบ่มีเครื่อง เขาฮ้องเครื่องปั่นมันบ่ ซุมเจ้ายังบ่มีเนาะ ก็เลยต้องใช้มือนี่ไปก่อนเนาะ อันนี้ก็นั่งหั่นนี่ เบิ่งแน่ทุกคน อันนี้อะ เบิดมื้อได้ส่ำนี้เนาะ เพราะว่าใช้แฮงคน ใช้แฮงคน อันหั่นหั้นนะ ว่าแล้วกันเนาะ
หมาน้อยก็มาหั่นนะ
แล้วก็ FC ถามว่าอยู่บ้านโลเท่าใดจังซี่นะทุกคน ราคาเท่าใดเนาะ คือ ณ ตอนนี้สาวสียังบ่ได้ถามราคาเนาะทุกคนเนาะ แต่ว่าอันได้ยิน FC บอกว่าทางฝั่งไทยนี่ราคาดีเนาะทุกคนเนาะ เพราะว่า ณ ตอนนี้นั่น อันทางจีนแล้วกะ ทางจีนกับประเทศหยังก็ที่แบบเขาเจ้าอันแข่งกันซื้ออยู่นะทุกคนเนาะ มันก็เลยแบบราคาดีแน่หั้นนะ แต่ว่าอยู่ฝั่งนี้ก็อาจจะดีคือกันแหละ คันฝั่งไทยราคาดีอะทุกคน เพราะว่าอันอยู่พี้มันก็ต้องส่งออกไป ส่งไปขายอยู่พุ้นนำหั้นนะ ส่งไปขายอยู่พุ้นนี่แหละเนาะ อันนี้อะ คันแบบอัน FC คนใดแบบฮู้ราคาก็เม้นมาบอกแหน่เนาะ อันนี้ก็เฮ็ดไปก่อนเนาะ บ่ฮู้ราคา แต่ก็อันนั้น หั่นไปก่อน เพราะว่าได้ปลูกไปแล้วนี่ทางพู้นเนาะ อันนี้ก็นั่งอยู่หน้าบ้านนี่ทุกคนเห็นบ่ นั่งอยู่เดิ่นนี่ หน้าบ้าน สบายดีเด้น้องมิว
สบายดี
หั่น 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 มาตามเฮียนน่ะเนาะ นี่น้องมวย สบายดีน้องมวย ป้า นั่งคักแท้นี่ หั่นดู หั่นดู
หั่นจะใส่
ระวังมือ หั่นมือกันเด้อ
เคียง
เอาไป เอาเคียง เอาไม้ก็ได้ บ่แม่นเคียงก็เอาไม้ก็ได้มาฮองนี่เนาะ
เคียง เคียง
คนละไม้คนละมือว่ะเนาะ
เอาไม้มาใช้
คนละไม้คนละมือนะ หาเอา หาเอา
เฮาเฮ็ด เฮาเฮ็ดบ่ได้ เฮากลับอะ
มาเด้นั่นน่ะ หั่นแบบนี้แล้วเนาะ
ทำไมไม่เข้าวะ เขาไม่
ลมๆ หนาวๆ เนาะ มานั่งถ่าลมอยู่นั่นเนี่ย เขาบอกว่าปีนี้ราคามันดีเนาะ ปีที่แล้วนี่ป้าทุกคน อัน เขาเจ้าเฮ็ดหลายเนาะ ทางบ้านสาวสีในหมู่บ้านนี่ก็ คันว่าปลูกมันก็คือว่ามันเพียบเลยนะ แบบเป็นแถวเนาะ เขาปลูกหลายหลายปีที่แล้วนี่ ราคามันก็เลยแบบถูกลงเนาะ ราคาถูกลง
นี่เขาใช้
แต่ว่าปีนี้ เพิ่นบอกว่าราคาดีเนาะ FC ก็บอกว่าราคาดี แต่ก็ยังบ่ฮู้ว่าเท่าใดเนาะ ระวังมันนะเด้อ จับหั่นจังซี่นี่ มันอ่อนๆ หนึ่งเนาะ จับหั่นจังซี่ นี่
อ่อนแฮงเนาะ
พันๆ จังซี่นะ มันจะหนา
ถ้าไม่มีเสียง
นี่
เอาตัวนี้ไม่เข้า
นี้ บ่เขาอันนั้นนะมันบ่ได้
การได้ไปโจมเอาหินนะ
ถ้าจะคนเห็นบ่
ไปโจมเอาหินนะนี่ หั่นแบบนี้เลยเนาะ
มา
ใส่
อย่า
เปลี่ยน
จะ
ให้
ปะ
ใส่มือ นี่หั่นเอาไปนี่ยังบ่มีเครื่องหั่นคือเก่า
มา มิวเอามาอยู่อันละมึงอันหนึ่ง
บอก ได้จะได้ฉันเถอะ
แต่มันนี่ก็ยังหลายพอสมควรเนาะแต่ว่า
เปลี่ยนกันปะ
บอก
เอาหั่นให้มันเป็นเด้อให้มันได้เด้อคันเปลี่ยน
ใจ
<laughs> มีการเปลี่ยนมีดเปลี่ยนผ้ากันอีกเนาะฮะโทษปีโทษคุยเพิ่นเว้าอยู่
มันไหนไม่ใช่บอก เออบ่ได้นี่
หั่น
ง่ายเหมือนกันนะเนี่ย
นี่
แต่มันแข็ง
ปาดว่าหั่นกอย
โคตรน่าไปของไทย
ยกแล้วนะแต่มวยยังยกได้นี่น่ะนักมวยยังยกได้
มันยกได้ ถ้าเป็นผู้หญิงแก
โอ้ยแกล้งกะยกได้ดอกบ่ใช่กะ มีแต่บ่อยากยกเท่านั้นละ
มันยกไม่ได้จริง
โอ
มัน้นักไง มันน่ายึกกูเคียงอีก
ไปแม่ไปหาน้ำก่อนกูแม่พวกกูท่านอาบนี่ บอกกูอาบมันเฮ็ดที่มันยากได้นี่
นะฮะ มวยเฮงยกได้ฮะ โอ้นางมวยยกได้
ยัง จะมายัง
ขอบคุณที่เอามาให้แต่วันหลัง
บอกมา
โอ้โ
ต้อง
นั่งบอก
ห
กูถ้าหลอกใส่ควาย ควายจะมาหา
แสดงว่าขี้ข้านนี่ซื่อเนาะน้องมวยยังยกแล้ว
ก็ถือ
เอ้า
ถ้าไม่อยากออกแห้ง
อันนี้โจไม่ใช่ค่ะนี่
บ่อยากออกแห้งมันก็ต้อง
นั่นค่ะ
นี่
เฮียนเอาเลยเนาะมันต้องอีหยังมันก็ต้องเพิ่งเจ้าของคันเพิ่งเจ้าของบ่ได้นี่ไปอยู่ไสบ่รอด
เอ้ยไว้พัดอยู่พุ่นกว่าอันว่า อยู่พุ่น
ไปไสก็บ่รอด
มานี่มวย
ไปเฮ็ดงานก็บ่รอด
รอด
มิวเอาเคียงไปมันจะพักนี่
บ่รอดเบิ่งแล้ว
รอด
ขนาด
ไป
อยู่นำพ่อนำแม่แท้ๆยังนั่นเนาะต้องเฮียนเอาแล้ว
มิว เคียงได้มิว
รอดไงยังไงก็รอด
มันบ่แม่นว่าอัน
ไปมิว
เนี่ย
บ่เฮ็ดบ่แม่นว่าฉลาด
เอาเคียงมานี่
เนี่ย
เนาะมันกลายเป็นแบบ
เคียงน้อยๆมั้ง
บ่มีน้ำใจแล้วก็เอาเปรียบคนอื่นแบบนั้นค่ะ
โอ้มาได้ตามใจว่า
เคียงตัวน้อยมั้งเหรอ
มันบ่ได้เนาะคันอยู่กับหลายคน
มันบ่ได้เอาได้นี่มันจะอูยังอะนะอีมวยมันจมไปยังอะนะจะพักอยู่นี่
มันเห็นโต่งอ่ะ
แต่มันได้เอานี่จะไปอาบน้ำนี่ โจมมาเคียงนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว เพื่อนก็จะอาบน้ำเลย
มาหลุดดิ
เอาแผ่นไม่แป้นอีหยังก็ได้ไปคนละไม้คนละมือเดี๋ยวมันก็แล้วเลยนี่
นะนี่
อันนี้
เหมือนอันนี้มันจะบกเข่าค่ะใช่
มวย
ฮะ
อันไม่แป้นทางออกทางฝั่งนั่นนะมันเบาๆนึงแผ่นแป้นนั่นเด้
นั่งไหน
เอ๊ะทางออกหูทางไปอะนะ <coughs> เดี๋ยวนี้มันโลเท่าไหร่ไหม
เขาว่า คนว่า
เขาว่าราคาดีเลยปีนี้ค่ะ
โคตรของโคตรของโคตรของโคตร
ฮะ
คนว่า 4,500เขาว่า
บกเข่า
4,500
เอาแต่เก่าปีกานี่1,500หนึ่ง1,800หนึ่ง
4,500 ชุมเจ้าเพิ่นว่า
2,500หนึ่งสี่คู่
คือ 4,500 คือ 4,500 กีบเนาะ
อืม
ปีที่แล้วลงแฮงอีหลีประมาณ 2,200 2,300 พันกีบ
อืม อืม
2,000 กีบกะ
1,800เนาะปีซื้อ
1,800 ติคันว่า4ก็ประมาณ
2,000 ปีนี้เอาเข่าเพิ่งนั่น
6 บาท 7 บาทบ่แม่นเนาะในนี่บ่
เอาเข่าทางเขมรไม่ได้นะว่า
ปีที่แล้วเอาเข้าทางเขมรบ่ได้
ฮะทางขมิ้น
เอาเข่าได้
เอาเข้าได้
ปีนี้เดี๋ยวเอาเข่าได้มันแพงนะ
ปีนี้เอาเข้าบ่ได้มันก็เลยแพงพุ่นน่ะเนาะทุกคน
อืมอืม
แม่นบ่ เพราะว่า ได้ยิน FC เว้าอยู่ได้ว่าอัน ทางเขมรบ่ได้เอาเข้าเพราะว่าเขมรก็ปลูกหลายเนาะมันน่ะเนาะ
อืมอืม
แม่นบ่ เดี๋ยวนี้น่ะเอาเข้าก็บ่ได้มันก็เลยแบบราคามันก็เลยสูงขึ้นทุกคน เกือบ 5,000 เนาะ
อืม
คันว่า 5,000 นี่ก็ประมาณอัน
เอ้ยตูบจะกลับ
ประมาณเท่าใดเนาะบัดนี้ เบิ่ง
คนคิดเอา
มันทันได้ที่ระวังบาง
อาเตง20ได้จ้ะ
ประมาณ 10 บาท 10 บาทเนาะประมาณ 10 บาททุกคนเลย
บ่แม่น5 บาทบ่
บ่ เอ้า แม่นหยัง แม่นบ่ทุกคน <laughs> ไล่เงินเลย ประมาณนี้แหละทุกคนเลย
ตัวออกแห้งเจ้าเลย
เป็ดมีเก้าตัว
นาเก้าแน่บ่อยู่มันกินได้ดีอยู่ใส่
เล็กหน่อยนะ
ยังกินนะ
อืม
มียังกินนะตัว
มากินได้
มาสิ
นี่
มากินเป็ดน้อยเนาะเบิดไป2โตมื้อนี้
อันนี้ ตัวนี้
อันตะกี้แกแม่นได้แต่เบิ่งที่ตัวมัน
มึงจะกิน
ฮะ
14แล้วเบิดได้
ตูกเลย
14โต
มึงบ่เป็นแม่มึงสิ
สี่ตัว
ฮะ
ทำเลย
บ่ถึงเบิดบ่
มา
เบิดถึง
14 โตเหลือ9 โตโอ้
มากิน
ดีมันชอบถึกปากมันรถบ่
แลกเปลี่ยนผ้าห่มซะบ่เนาะ
เออเปลี่ยนแล้ว
มันกำลังกินรถถึง
เอาไปส่งคืน มีแต่ขังเป็ดนั่นแหละไว้
ทางเป็ดแล้ว พอดินเฮา
หั่น
จะว่าเอาขาวนอนในอีกจัก มาไว้มันเฮาอยู่เนาะของใคร
เอามือมันหนาวอะมันเข้าแล้ว
เขาเห็นนะผ่าจะออกให้มันจุ่มมา
ผ่ามาแต่ที่โน่นผม มาแต่ในเมือง <laughs> เอาผมมันมาอะไร
โอ้ยเอาเบานั่นมันก็ เข้ายังถึกขี้หินมันก็แล้วแล้วนะ
เอาที่สิ้นใจอะ
โอ้ยหั่นซำนี้ก็สิสิ้นใจเลยเบิ่งอยู่นี่ หั่นอันนี้ก็สิสิ้นใจเลย
โอ้ยถูกผ้านี่ต้องเป็นแต่ช่างเราสู่ความชื่อแพงชื่อ
โอ้
นักชื่อได้
เอามันหนา
ชอบ เนาะ
หั่นไว้นี่มันหนาแล้ว
อันนี้เราต้องใช้ความ
หั่นนี่มันก็ต้องมีมีดบางๆคือน้ำนักมวยนะ
บริษัทลงนั่นเด้อผ้าเด้อ ผ้าเด้อ
อุ้ยเขาพูดแต่เขาหมู่แล้วว่า
เริ่มว่าผ้าบ่เข้าเลยเนาะ
ให้บ่อาบน้ำมานี่
อย่าเพิ่งสิอาบอยู่
ยังทันได้อาบแล้วไปแม่ไปอาบคนเบาอยู่
พาแล้วก่อน
บ่ได้บัดญาติห้องน้ำเมื่อห้องน้ำมีอันเดียวเนาะ
ไป
ตอนนี้ก็อยู่ไผอยู่มัน
อาบก่อนแล้ว
จักหน่อยว่ายาก โอ้เดี๋ยวนี้บ่หาญาติดอกคันผู้หนึ่งเข้าแล้วก็เฮ็ดตี้ว่า
อุ้ยมันเถิง
เขาอาบน้ำ เนาะ
คนจริงเขาไปยืนเลยเฮ็ด เทคนิคเขาที่โบนาว คดแล้วก็ดีคดแล้วก็ดี คดใส่หัวเขาก็อดตก มึงเขาพูดอะไรวะเฮ็ดจังไง คือจะเสียงหูเลย เขาเสียวแทนเจ้าเลยตุกเห็นไง
อันเล็บบ่งนี่คือแข็งแค่วะ
เอา มีมวย พันมือเลยค่ะ
เห็น ไม่อยากเห็นเห็นตุ
หั่นอะไร
อื้อห่วย มึงความแข็งของมัน
เบิ่งอยู่เบิ่งอยู่แต่น่ะเอามาอยู่
แข็งแข็งได้หุย
เอ๊ะมา
ไปใช้
โอ้ยแห้งตัวบ่มี
ให้เป็นผมด้วย
แห้งตัวบ่ถึง ใช่อันกินเป็ดนะเบิ่งดู นี่
ตัวการ
นี่กินเป็ด
กินไปจักโตแบบ
นี่กินเป็ดนี่
แบบบ้านมันสิ
หืม
น้องก็ตัวมันเป็นไงครับ
กินเป็ดบ่
ตีกาบ
กินบ่เป็ดน่ะ
ไม่ต้องลอก
นี่สิมากัดนมกันเลย <laughs> สิมากัดนมกันอยู่นี่หึ นี่ นี่นี่นี่ เออเออ นี่กินเป็ดนะนี่ เฮียนกินเป็ดได้สิมัดปากไว้นี่ มัดปากไว้ <laughs> นี่นี่นี่เห็นว่าเจ้าของนี่ เห็นบ่เห็นบ่
ถูกอ่ะ อะตัว
เห็นเจ้าของอยู่บ่นี่ฮะ
น้อยเฮา
นี่นะถึงได้หมูผักน้อย
เอ๊ะเอ๊ะ มักกัดเลยสุเพิ่นมักกัดแล้วกัดซะ
น้อยเฮาบ่เอาเลยน้อยอีพด
กัด กัด
ดีนะ
กัดเดี๋ยวนี้
พูดมาใช่ไหนมาชวนเนี่ย มาตัว
เอาเห็นบ่เราขุดูน้ำโคนน่ะ
ก สิกัดมึง กูสิกัดมึง กัดคืนแน่นี่
เขาบัวหักไปฮอดวัดเราขุดสับใส่
กัดไอ้กัดคืนได้สวย อย่า
ปลูกพริกมันไปปลูก สองคืน
ให้สิกัด หมูก็เจ็บเลย
โอ้สะพายตอนนี้เจ้าสนใจมา
ไปพักได้จะไปปลูกพริกคุ้มหันก่อน สองคืนนะ บ่ได้กับบุญพักเลย
ไป ไปไป
นี่
แล้ววินพักพอ
กินเป็ด
ปลูกพริกกัน
เลย
ใช้ไฟบานโซ่แบบท่องใจเอานานาได้บ่
นี่เบิ่งเพิ่นหั่นน่ะนะ นี่มีตัวหนาตัวบางปนกัน
นานามันจังได้ราคาดี
ปีนี้อยู่บ้านนี่เขาเจ้าก็คือสิปลูกหลายขึ้นเนาะเพราะว่าราคามันสูงขึ้นเด้ เพราะว่าปี วังแล้วนี่อัน ทางเขมรก็ยังอันนั้นได้อยู่เนาะแต่ว่าปีนี้
เขามีเขามี
เขาเจ้างดเนาะ
โอ๊ย
ก็ทุก คนก็น่าจะรู้ๆกันอยู่เนาะว่าเป็นหยังจั่งได้หรือบ่ได้เนาะ หลายคนก็บอกว่าอันในหมู่บ้านแต่กี้ก็
โอ๊ย
อันราคามัน
ใช่มึงเนี่ยมาจ้ะนะ
ลูก
มา
ราคาอันมันลงเนาะไผก็ว่าอู้สิเซาแหละจั่งซี้นะ พอราคามันตกแรงมันก็บ่สมกับอันสิ่งที่เฮ็ดนำก็ บ่สมกับการที่เมื่อยเนาะแต่บัดนี้หั้นราคามันสูงขึ้นทุกคนบัดนี้ เนาะ อันคือสิปลูกกันหลายอยู่บัดนี้
เอามาเว้ย เอาเองก็ได้
เทคนิคที่เขาสามารถทำได้รวดเร็ว นี่ใช้เห็นได้ที่เขาบอก
ป้าคักเนาะ ใส่จากสองมือป้าอีนิว มีสามมือคงจีไข่มา เลย
ถ้าอย่างนี้สามมือคือ บอกออกว่ะ ตัดบักซ่าแบบมัน ตัดก็บอกออกอีกแทนยิ่งกว่าอย่างนะตันนี่ไงจะตันนี่ ไหนหน้าโค้งกับพันแบบนี้ก็ต้อง
อ่ะ เบิ่งอยู่นี่ใกล้สิแล้วเลยนี่
แล้วเหรอ
อันนี้ ยังอยู่ แล้วแต่ในนี่แต่ว่าอยู่พุ่นก็ยังอยู่นะ
อยู่ไทย
อยู่หน้าบ้านมื้อนี้ก็ลมหนาวคือเก่าคือเจ้า
จุไปพิง
นี่ โอ้โห
อี ว้าว
เมื่อยเด้
อดทนอดทน
ฉันสิสิ้นพระส้นแล้ว เออเมื่อยหนาวก็หนาว
เอาผ้าตุ้มมาห่มไป กลัวเสียเอามาตุ้มดู เอามาตุ้มบ่
เขาใช้จุดไฟผิงปะ
แล้วก็รอ
เนาะผ้าห่มก็มีหาตามไฟผิงยังน่ะ
อ๋อเอาผ้าห่มมาพิง
ฮะ
ไปบอกเขาอาบน้ำในหนองแล้วก็เอาเฟืองลงไปจุดกลางหนองนู่นน่ะ
ได้บ่
เห็นอยู่
ได้แล้ว
อุ่นบ่
จักแล้วเฮ็ดแล้วบ่
มันดับก่อน แถวก็ไฟตกลงน้ำอีก
แม่ว่าไก่เห็ดอยู่
ดับไปซังเนาะเฮ็ดกองใหญ่ๆมันก็กองอยู่เทิงนี่เฟืองมันพูอยู่
อ้าวคือแม่ว่าไก่เห็ดน่ะเราเห็ดอยู่ในหนองดอก
ลองเฮ็ด
จุไฟบ่รับเฉย
จ้าจ้า
มีแต่เห็ดอยู่แต่หนาว
หนาว
แล้วมันก็อุ่นไง
หนาวเกือบสิ้นพระชนเลยนะ
คำนาก็ขึ้นมาผิงไว้เถอะ
ถ้าลงมาดิ่งตอนนั้นแล้วก็ป๊อเกือบสิ้นพระชน อุ้ยสงสัยอันทหารอ่อนดีกว่าไปดิ ถ้าเห็ดกินแล้ว
ฉันต้องรอดเลย
ฉันต้องกลายเป็นลายลูกฉันไม่มีค่าเธอแค่จะมาขอโทษสักหน่อย ฉันไม่รักเธอ ฉันจะเอา
ว้า เดี๋ยวใส่เห็ดคือเห็ดได้หลายเท่า
นี่สงสัยมึงไงข้างในมันเหรอสงสัย ประมาณ เป็นแบบนี้ แบบอ่อนแบบเหมือนมะเขือ แบบนึงอ่ะ
ผัก <laughs> พันเอาโลดเนาะ บ่มันแข็งๆพันเอา
มันเริ่มแตกแล้ว
มันก็สิมีแบบ น้อยแน่ใหญ่แน่เนาะปะปนกันเพราะว่าใส่มือ วางพันมือเด้อระวังมือขาดนะ
เข้มเลย
อันนี้มัน
นี่
แบบโคตรแปลกที่สุด โคตรของโคตรของโคตรของโคตรที่แปลกที่สุดเลย
ระวังมันปิ่น
หาความละเอียดอ่อน ทำได้ง่าย แต่ไม่แข็งแรง
อ้า
อ่ะอันนี้เราก็จะปิดคลิปเลยเนาะ
อี
FC ฮะเดียวนะ
ยังอันนี้มันถือ
โอ้คิดได้ว่าพันมือ
เขาพันมือเนี่ยแอ๊ะแอ๊ะเลย
<laughs> เอา อัน มันอยู่ทางใดเป็น ราคาเท่าใดก็ FC ก็ช่วยเม่นมาหน่อยเนาะเพราะว่า แต่ละหม่องแต่บ่อนจั่งซี้ก็ยังบ่คือกันเนาะแต่ว่า ทางฝั่งไทยนี่ ก็น่าจีราคา คุ้ม สิว่าจั่งใดล่ะ มันน่าจะคือกันเบิดอยู่เนาะ แต่ว่าทางนี้อะบางเทื่อเขาเจ้าก็ ซื้อ ราคาบ่คือกัน เอาง่ายๆ คือตัดราคาก็ว่าได้เนาะ สมมุติว่าไปซื้อแถวเขตนอกราคาเท่านี้ ไปขายบ่อนนั้นก็เป็นอีกราคาหนึ่งหั้นนะทุกคนเนาะ มันบ่ได้ตายโตไปว่าราคานี้คือราคานี้ไปเลยนะเนาะ แล้วก็ เอ้า ช่วยเม้นมาแด่เด้อเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเด้อ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเนาะ เพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ๆ เนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ไปกันเด้อ บ๊ายบาย มวย มิว บ๊ายบาย สบายดี